สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจเทคโนโลยีที่เราเห็นกันอยู่ทุกวี่ทุกวันเลยค่ะ บนสินค้าแทบทุกชิ้นเลย นั่นก็คือบาร์โค้ด
ใช่ครับ ไอ้เจ้าแถบเส้นดำๆที่ดูเหมือนธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับ แต่เบื้องหลังมันมีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจมากเลยครับ
จริงด้วยค่ะ เห็นจนชินตาจนไม่ได้นึกถึงเลยนะคะ ว่ามันมาได้ยังไง วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าเส้นทางมันเป็นมายังไงจากบันทึกที่เรามีกัน
ครับ เราจะดูกันว่าแนวคิดนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ใครเริ่ม และมันเปลี่ยนโลกการค้าขายการจัดการข้อมูลไปได้ขนาดไหน
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นเลยดีไหมคะ ปัญหาอะไรกันแน่ที่ทำให้เกิดความคิดเรื่องนี้ขึ้นมาคะ
ต้องย้อนไปไกลหน่อยครับ ประมาณช่วงทศวรรษ 1930 ตอนนั้นเนี่ยการจัดการสต็อกสินค้า คิดเงินในร้านค้าปลีกต่างๆมันยังเป็นระบบมือล้วนๆเลย
อ๋อ ใช้มือจดนับเองหมดเลยเหรอคะ ดาเนี่ยนะคะ กลายเป็นจุดเริ่มต้นเฉยเลย แล้วคุณซิลเวอร์เขาทำยังไงต่อคะ
เขาก็เก็บเรื่องนี้มาคิดนะครับ แล้วก็เอาไปปรึกษากับเพื่อนร่วมงานชื่อ Norman Joseph Woodland ซึ่งคนเนี้ยเขาสนใจเรื่องนี้มาก
อืม ค่ะ
วูดแลนด์ก็พยายามหาวิธีว่าจะเข้ารหัสข้อมูลสินค้ายังไงดี ให้อยู่ในรูปแบบที่เครื่องจักรอ่านได้อัตโนมัติ แล้วที่น่าสนใจคือ เขาได้แรงบันดาลใจมาจากรหัสมอร์สครับ
รหัสมอสที่เป็นเสียงติ๊ดตีติ๊ดตีอะนะคะ แต่บาร์โค้ดมันเป็นภาพเนี่ยค่ะ
ใช่ครับใช้ จากจุดกับขีดในรหัสมอร์สเขาเลยคิดว่าน่าจะแปลงเป็นรูปแบบภาพได้ คือเป็นการเปลี่ยนวิธีคิดสำคัญเลยนะครับ จากเสียงเป็นภาพให้เครื่องอ่าน
แล้วโค้ดแบบแรก ๆ หน้าตามันเป็นยังไงคะ ใช่แบบเส้น ๆ ที่เราเห็นกันตอนนี้เลยหรือเปล่า
ยังไม่ใช่ครับ แนวคิดแรกสุดของวูดแลนด์ตอนปี 1949 เนี่ย มันเป็นรูปคล้ายๆ เป้าธนูครับ เป็นวงกลมซ้อนๆกัน
อ๋อ วงกลมเหรอคะ ทำไมต้องเป็นวงกลม
เพื่อให้สแกนง่ายครับ ไม่ว่าจะหมุนสินค้ามุมไหน เครื่องก็อ่านได้ไม่ต้องเล็งทิศทาง เขากับซิลเวอร์ก็เลยไปจดสิทธิบัตรแนวคิดนี้ไว้ ชื่อว่า Classifying Apparatus and Method ได้รับอนุมัติปี 1952
คิดเผื่อเรื่องการใช้งานจริงตั้งแต่แรกเลยนะคะ ฉลาดมาก แต่ถึงมีสิทธิบัตรแล้วทำไมมันยังไม่บูมทันทีล่ะคะ
ปัญหาใหญ่เลยคือเรื่องเทคโนโลยีครับ เครื่องสแกนในยุคนั้นที่จะอ่านโค้ดแบบนี้ได้เนี่ย มันแพงมาก แพงแบบมหาศาลเลย แล้วก็ใหญ่เทอะทะด้วย
แบบว่าแพงจนร้านค้าทั่วไปซื้อไม่ไหว
ใช่ครับ นึกภาพเครื่องสแกนใหญ่พอๆกับตู้เย็นเล็ก ๆ อะไรแบบนั้น ร้านค้าก็คงไม่กล้าลงทุนหรอกครับ มันยังไม่ practical พอ
เข้าใจเลยค่ะ มีไอเดียดีแต่เทคโนโลยียังไปไม่ถึง มันคงน่าอึดอัดเหมือนกันนะคะ แล้วอะไรอะคะที่ทำให้มันกลับมาเป็นไปได้จริง
ต้องรออีกพักใหญ่เลยครับ มาถึงช่วงทศวรรษ 1970 โน่เลย แรงกดดันสำคัญก็มาจากอุตสาหกรรมค้าปลีกเองนี่แหละครับ ที่ต้องการระบบอัตโนมัติมาก ๆ แล้ว
อ๋อ คือความต้องการมันสูงขึ้น
ใช่ครับ บวกกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ แล้วก็เลเซอร์มันพัฒนาขึ้นพอดี เครื่องสแกนเลเซอร์เริ่มมีขนาดเล็กลง ราคาถูกลง ทำงานได้ดีขึ้น การสร้างระบบบาร์โค้ดที่ใช้ได้จริง มันก็เลยเริ่มเป็นไปได้แล้ว
ในที่สุด แล้วมาตรฐาน UPC ที่เราใช้กันทุกวันนี้ล่ะคะ มายังไงทำไมไม่ใช่แบบเป้าธนูแล้ว
อ๋อ ตอนปี 1973 ครับ มีคณะกรรมการจากอุตสาหกรรมค้าปลีกในอเมริกา เขาตัดสินใจเลือกระบบ Universal Product Code หรือ UPC เป็นมาตรฐานกลาง
ค่ะ
ซึ่งไอ้รูปแบบที่เป็นแถบเส้นตรงๆ ที่เราคุ้นกันเนี่ย พัฒนาโดยวิศวกรจาก IBM ชื่อ George Laurer ครับ คือแบบเส้นตรงเนี่ยมันพิมพ์ลงบนหีบห่อสินค้าง่ายกว่า
อ่ะฮะ จริงด้วยค่ะ
แล้วเทคโนโลยีสแกนเนอร์แบบเลเซอร์ตอนนั้นก็เก่งพอที่จะอ่านแบบเส้นตรงได้แม่นยำแล้ว ไม่จำเป็นต้องเป็นวงกลมเพื่อให้สแกนง่ายเหมือนตอนแรก ๆ แล้วครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นเรื่องความลงตัวของเทคโนโลยีการพิมพ์กับการสแกนด้วย แล้ว moment ประวัติศาสตร์ล่ะคะ สินค้าชิ้นแรกที่ถูกสแกนด้วย UPC คือเมื่อไหร่ที่ไหนคะ
นั่นคือวันที่ 26 มิถุนายน 1974 ครับ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชื่อ Marsh ในเมืองทรอย รัฐโอไฮโอ อเมริกา
โหจำวันได้เป๊ะเลย
ครับ เป็นเหตุการณ์สำคัญ สินค้าชิ้นแรกที่แคชเชียร์สแกนด้วยระบบ UPC ก็คือหมากฝรั่ง Wrigley's Juicy Fruit ครับ แพ็ค 10 ชิ้น
หมากฝรั่ง ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ วินาทีนั้นคือเปลี่ยนโลกการค้าปลีกไปเลย
ใช่ครับ เปลี่ยนไปตลอดกาลเลย หลังจากนั้น UPC แล้วก็บาร์โค้ดแบบอื่นๆ ก็แพร่หลายเร็วมาก กลายเป็นเครื่องมือที่แบบว่าขาดไม่ได้เลย ไม่ใช่แค่ร้านค้าปลีกนะครับ โลจิสติก การผลิต การแพทย์ใช้กันหมด
ประโยชน์มันมหาศาลจริง ๆ นะคะ ทั้งเร็วแม่นยำ ลดต้นทุน ลดความผิดพลาด
ถูกต้องครับ ช่วยได้เยอะมากจริง
แล้วมันก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นใช่ไหมคะ เพราะทุกวันนี้เราไม่ได้เห็นแค่บาร์โค้ดเส้น ๆ อย่างเดียวแล้ว
ๆ ใช่ครับ จากบาร์โค้ด1มิติหรือ 1D ที่เก็บข้อมูลได้จำกัดหน่อย ก็พัฒนามาเป็นบาร์โค้ด2มิติหรือ 2D
อย่างพวก QR code ที่เราสแกนกันบ่อย ๆ
ใช่เลยครับ QR code Data Matrix พวกนี้แหละครับ มันเก็บข้อมูลได้เยอะกว่า ซับซ้อนกว่ามาก ตั้งแต่ลิงก์เว็บ ข้อมูลติดต่อ หรือข้อมูลเฉพาะของสินค้าชิ้นนั้นๆ เลย
สรุปแล้วเส้นทางการเดินทางของบาร์โค้ดนี้มันโหน่าทึ่งมากนะคะ จากแค่ปัญหาในร้านค้าเล็กๆ แรงบันดาลใจจากรหัสมอร์สผ่านอุปสรรคเรื่องเทคโนโลยี จนมาเป็นมาตรฐานโลกที่อยู่ในชีวิตเราทุกวัน
ครับ สิ่งสำคัญที่อยากเน้นย้ำคือ บาร์โค้ดมันไม่ใช่แค่เส้นๆ หรือสัญลักษณ์ แต่มันคือ ตัวแทนของการแปลงข้อมูลสิ่งของจริง ๆ ให้เป็นดิจิทัลอย่างมีระบบทำให้เราจัดการกับของจำนวนมาก ๆ ในโลกได้ดีขึ้นเยอะเลย
จริงด้วยค่ะ เพราะเรามองย้อนกลับไปตั้งแต่รหัสมอร์สมาเป็นบาร์โค้ด1มิติ แล้วก็ 2 มิติที่เก็บข้อมูลได้เยอะขึ้นเรื่อยๆ ก็น่าคิดนะคะว่า แล้วก้าวต่อไปล่ะ การระบุตัวตนจัดเก็บข้อมูลของสิ่งของรอบตัวเราในอนาคต มันจะเป็นยังไงต่อ
อืม นั่นสินะครับ อาจจะไม่ใช่แค่การสแกนแล้วก็ได้
หรือมีรูปแบบอื่นที่เรายังนึกไม่ถึงก็ได้นะคะ อันนี้คงเป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราได้คิดตามกันต่อค่ะ